เอาละครับศึกแรกของสาวไทย ยู สิบเก้า ประเดิมเจอเม็กซิโก แฟนๆชาวคลั่งรักนักตบเตรียมอดหลับอดนอนกันได้เลยคืนนี้ เพราะการแข่งขัน ยู สิบเก้า ชิงแชมป์โลก สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก็กำลังจะระเบิดความมันขึ้นแล้ว ทีมแรกที่สาวไทยรุ่นจิ๋ว ยู สิบเก้า ของเราจะต้องประเดิมสนามในเวลาตีสองสิบห้านาทีของวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่คือการเริ่มต้นเส้นทางของน้องๆที่เราต้องจับตาดูให้ดี เม็กซิโกอาจจะไม่ใช่ทีมที่เราคุ้นหูคุ้นตากับเรามากนักในวงการวอลเลย์บอลระดับโลก แต่ในรุ่นเยาว์อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ อย่าประมาทเด็ดขาด ในฐานะพี่เลี้ยงคลั่งรักอย่างพวกเรา ผมอยากจะบอกว่านี่คือบททดสอบบทแรกที่สำคัญของน้องๆเลย การประเดิมในสนามแรกมักจะมีความกดดันสูงเสมอ แต่ผมเชื่อว่าน้องๆของเราจะผ่านไปได้เรามาร่วมให้กำลังใจน้องๆ ในเวลาตีสองกว่าๆไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนคลั่งรักอย่างพวกเราอยู่แล้ว ลุ้นกันตัวโก่งกันแน่นอน สาวเม็กซิโกที่ต้องจับตาดูก็คือโรดริเกส ดาวเด่นสาวไทยห้ามประมาท วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับทีมหนึ่งที่เราต้องจับตามองในการแข่งขัน นั่นก็คือทีมชาติเม็กซิโก ยู สิบเก้า ครับ อย่าเพิ่งคิดว่าทีมเม็กซิโกจะมาไม้ไหน ทีมนี้มีของจริงซ่อนอยู่แน่นอน โดยเฉพาะดาวเด่นที่แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกต้องจับตา พูดถึงเม็กซิโก ยู สิบเก้า แล้วไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้เลยครับ แคโรไลน์ โรสลิเกส ยกให้เป็นหนึ่งใน Continental Dream Teamer ของทัวร์นาเมนต์เลยก็ว่าได้ นี่มันไม่ใช่แค่คำชมธรรมดาธรรมดา มันบ่งบอกว่าน้องคนนี้คือหนึ่งในผู้เล่นอายุน้อยที่มีพรสวรรค์ที่สุดในภูมิภาคเลยนะ ของนอร์เซกาในโซนอเมริกาเหนือ กลางแคริบเบียน เอาไปนู่นเลยทีเดียว การที่เธอถูกจับตามองขนาดนี้แสดงว่าฝีไม้ฝีตบของเธอนั้นไม่ธรรมดาแน่นอน และจะเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญของเม็กซิโกอย่างไม่ต้องสงสัย นอกจากโรซิเกสแล้วยังมีอีกคนหนึ่งที่น่าจับตาไม่แพ้กันก็คือ อิซาเบลล่า แอนนี่ โอเคมโป อาร์แมดาลิส ชื่อใช่ไหม ยาวจัง น้องคนนี้อายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เธอเล่นในตำแหน่งหัวเสาการที่มีเธออยู่ใน list ผู้เล่นของ FIVB อย่างเป็นทางการก็การันตีถึงความสำคัญของเธอในทีมชุดนี้ ว่าเธออีกคนหนึ่งคือตัวหลักที่ไม่ควรมองข้าม สรุปง่ายๆ ทีมเม็กซิโกชุดนี้ไม่ใช่ทีมหมูให้ใครเชือดง่ายๆ เอาเป็นว่าเราเตรียมตัวให้พร้อม รวมพลังใจเชียร์ทัพลูกยางสาวไทยรุ่นจิ๋ว พวกเธอคือตัวแทนของความหวังของชาติ พร้อมปะทะทีมแกร่งจากทั่วโลกครับผม